คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะแอดมินบูมนะฮะกับรอบจัดส่งวันที่ 29 เมษายน 2564 นะครับวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 1 ท่านเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Beretta Retay นะครับ 84FS นะครับ2 magazine นะครับพร้อมแส้นะครับกล่องกระดาษจ๋านะครับแล้วก็คู่มือของคุณธนกฤษกล่อมจิตนั่นเองนะครับลูกค้า VP ของเรานะครับตัวนี้เป็น Beretta 84 นะครับ2 magazine เลยนะครับได้ตามนี้เลยนะครับ magazine ใส่ได้ทั้ง2อันเลยนะครับนี่ปลดได้ใส่ได้นะครับนี่นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะครับอ่ะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมเจ็บมือนะต้องขอโทษทีนะครับนี่คือแผลนะครับตัวนี้นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างเดี๋ยวลองฟังเสียงแบบมี magazine ต้องดึงช่วยนะครับต้องดึงช่วยนะนี่นะครับเสียง magazine ค่อนข้างที่จะเพราะนะครับเพราะมากๆเลยแต่ถ้าลองถอด magazine ดูนะครับมาฟังเสียงกันบ้างนะครับ เพราะเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะแหลมเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีระบบ safe คู่นะอย่างที่บอกนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะขึ้นด้านซ้ายด้านขวานะครับอ่ะอย่างที่บอกนะถ้าเราขึ้นไว้แล้วนะครับนะ มันก็จะขึ้น safe ลำบากนิดนึงนะครับนี่นะครับ นะเพราะว่ามันเดือยมันไม่ค่อยตรงกับตัวสไลด์เท่าไหร่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้นะมีระบบ safe นี่เห็นไหมเมื่อเราขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับมันจะลั่นไกไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นระบบ double action นะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นลำใหม่นะครับนี่นะอันนี้แบบไม่มี magazine นะมันก็เลยไม่ค้างสไลด์นะครับอ่ะเมื่อเราปรับ safe นะครับนี่นะปรับ safe ขึ้นนะ เห็นไหมลั่นไกไม่ได้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะเพราะปืนใหม่นะ นี่นะครับเพราะว่าแล้วก็ล็อกมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ด้วยนะครับมันก็ อย่างว่านะครับตามราคานะตอนนี้มันถูกนะครับถูกมากๆเลย Retay 84 SF นะครับเห็นไหมเนี่ยต้องดันขึ้นแบบ โหแข็งนะแข็งมากนะครับนะ ดูนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับให้มันขยับได้นะครับนี่นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนี่ลั่นไกไม่ได้นะครับเห็นไหม ลั่นไกไม่ได้นะระบบ safe คู่นะครับปรับลงมานะครับปรับลงมานะครับลั่นไกได้ double action ได้นะครับ double single ได้นะครับนะแต่ถ้าเราขึ้น safe เนี่ยมันจะไม่ได้นะครับเห็นไหมโอเคนะถ้าเราใช้ไปบ่อยๆเนี่ยมันก็จะขึ้นง่ายนะเนี่ยมัน double action ได้เห็นไหมได้ขึ้นง่ายละตอนแรกมันขึ้นยากนะเพราะว่ามันยังฝืดอยู่นั่นเองนะครับ ก็ลูกหมดสไลด์ค้างนะตัวนี้ผมขึ้นลำให้ดูแบบมี magazine แล้วกันนะครับอ่ะนี่นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงด้วยนะครับดึงนะดึงช่วยเนี่ยเสียงสไลด์เพราะนะครับลองขึ้น safe ทีอ่ะง่ายแล้วโอเคนะแนะนำให้ขึ้นด้านซ้ายนะครับนี่นะครับโอเคระบบปกติแล้วนะครับเพราะว่ามันใหม่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองคัดปลอกกับปลอกทองดูนะครับตัวนี้จะไม่มีกระสุนแถมไปนะครับเพราะลูกค้าขอราคาโปรนะครับและอย่างเป็นสมาชิก VIP กลุ่มด้วยนะครับก็เลยจะไม่มีกระสุนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมให้ราคาพิเศษอยู่แล้วนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มเรานะครับอ่ะ มาลองดูการคัดปลอกนะครับปลอกทอง3นัดนะครับผมนะอ่ะมาลองดูกันนะครับ1นะครับผม2นะครับผม3นะครับลูกหมดสไลด์ค้างแบบนี้เลยนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าแบบมี magazine อยู่ต้องดึงสไลด์ช่วยนะครับเห็นไหมผมจะลงนะครับแล้วระบบ safe นะครับต้องปรับด้านซ้ายนะนี่นะครับปรับขึ้นมาลั่นไกไม่ได้นะครับนะปรับขึ้นมาลั่นไกไม่ได้นะครับแต่ต้องปรับลงไปนะครับ double action ได้ด้วยนะครับแล้วก็ double single นะครับก็เรียบร้อยนะครับระบบปกตินะครับของคุณธนกิจกล่อมจิตนะครับก็วันนี้รอบจะส่งวันที่ 29 เมษายน 2564 นะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับของ คุณธนกิจนะครับลูกค้า VIP ของกลุ่มเรานั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรืออยากเป็นลูกค้าของเรานะครับ add ID ไลน์มาเพื่อสั่งสินค้านะครับโอนและจะส่งเท่านั้นนะครับโอนและจะส่งเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะรีบแพ็คและจัดส่งให้นะครับสวัสดีครับ โอเคครับก็แพ็คเรียบร้อยนะครับรอบจะส่งวันที่ 29 เมษายน 2564 นะครับก็เป็นบาเรต้า Retay นะครับ 84FS 2 magazine สีดำล้วนนะครับของคุณธนกิจกล่อมจิตนะครับเดี๋ยวทำการนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ